กีฬาวางแผนกันให้ดีนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนำท่านผู้ชมมาชมการแข่งขัน อ่า อุ้มแตงนะครับหรือว่าวิ่งลูกโป่งน้ำนะครับ
อ่าตอนนี้นะคะ วางแผนปรึกษากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วระหว่างสีแสดกับสีน้ำเงินนะคะ
ตอนนี้เป็นการแข่งขันระดับปสี่ถึงป หก นะครับ สีแสดและสีน้ำเงินนะครับ
โดยไม้แรกของสีน้ำเงินนะครับจะนำโดยคุณน้ำขิงนะครับออกตัวไปแล้วครับ
ปสีแสดเป็นสี เออสีแสดเป็นปห้า นะครับสีน้ำเงินเป็นปหกนะครับ
คุณน้ำขิงเร็วมากครับโอ้สูงมากเลยนะครับ
มาดูว่า ท่านไหนจะชนะนะครับ ตอนนี้สูสีนะครับ
ต่อด้วยคุณสแตมและคุณแก้วนะครับทั้งสองคนโอ้โหคุณแก้มแซงมาแล้วคุณสแตมจะตามทันหรือไม่จะสามารถตามไปได้หรือไม่
สีแสดสีแสดเร็วเร็ว
คุณแก้มส่งต่อให้กับคุณนิวมาลิสามาแล้ว
มาริสากับคุณมิวว่าไงมาริสามาริสา
มาลิสาว่าไงมาลิสา คุณนิวเฟี้ยวมากเลยนะครับต่อด้วยคุณมีนาและก็คุณมิเกลนะครับโอ้โหมาต่อสูสีมากเลย
เร็วกว่านี้เร็ว
โอ้โหสูสีมากนะครับ และจบด้วยคุณเปียและคุณเปียโนนะครับเปีย
เฮ้ ยสี
โอ้ และสุดท้ายผู้ชนะได้แก่สีน้ำเงินออกนำไปก่อนหนึ่งศูนย์
แสดเรียบร้อยไปแล้วนะครับ โอ้สีแสดนะครับนั่นที่น่าเสียดายนะครับ
ศูนย์นะคะ รักษาลูกโป่งไว้ไม่ได้นะคะสีแสด
อ่านะครับสีแสดต้องแก้เกมแล้วนะครับเพราะว่าสีน้ำเงินออกนำไปก่อนอ๋อยังใช้เกมเดิมนะครับเริ่มจากคุณน้ำขิงนะครับกับคุณวารีนะครับสูสีมากเลยต่อด้วยคุณ
สูสีไหมต่อ
เริ่มอีกแล้วนะครับรอบที่สองนะครับ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ดูมาดูสีแสดจะแก้ตัวได้หรือไม่นะครับ
สแตมนะครับสูสีมากนะครับสูสีมาก
ตอนนี้สีแสดสีน้ำเงิน
ตอนนี้สูสีนะครับอ้าวแตกอีกแล้วสีแสดแตกอีกแล้ว
ต่อ คุณแก้มพัดลูกโป่งแตกไปและเปียกไปด้วยนะครับ ทำให้สีน้ำเงินชนะไปสองต่อศู
สองคะแน น
นย์
สองต่อศูนย์นะครับสีแสด แพ้สีน้ำเงินไปนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
ต่อไปสี่ห้าหกชายนะครับเตรียมตัวลงสนามได้เลยนะครับสี่ห้าหกชายสีแสดและสีน้ำเงิน
ขอดูผู้ชายต่อเลยครับ
ตอนนี้สีน้ำเงินชนะไปสามเกมรวดนะคะ
นะครับ
เพราะว่าเราได้โค้ชเอก
โค้ชเอกได้ส่งกระแสจิตนะครับแล้วก็ได้วางแผนผ่านกระแสจิตให้กับนักเรียนของเรานะครับทำให้ เราสามารถคว้าแชมป์มาได้นะครับ
จริงๆแล้วคือไปซุ่มซ้อมมา
อ๋อไปซุ่มซ้อมนะคะ
สองเดือนเสร็จ
ซุ่มจนไม่เห็นเลยใช่ไหมคะไปซุ่มซ้อม
ตอนนี้โค้ชคุณลุงสุนันท์นะครับกำลังคิดแผนนะครับว่าจะแก้เกมอย่างไรนะครับ
กำลังคิดแผนว่าจะแก้เกมยังไงนะคะ
ตอนนี้นักกีฬาสีน้ำเงินนะครับมาแล้วสามคนอ่ะสี่คนนะครับ สีน้ำเงินลูก ยังขาดอีกหนึ่งคนนะครับ นักกีฬานะครับ สีน้ำเงินผู้ชายนะครับอีกหนึ่งคนใครลูกคุณสิบล้อหรือคุณมอสลูกมารีบลงให้มัน ครบสิครับ คุณสิบล้อ อ่านะครับสีน้ำเงินจะเริ่มต้นด้วยคุณกาฟิลนะครับ และตามด้วยคุณเอิร์ธคุณก้องคุณมาร์คและคุณสิบล้อส่วนสีแสนนะครับเริ่มต้นด้วยคุณปีโป้ คุณเซเว่น คุณโฟกัส คุณพัทและคุณไตเติ้ลนะครับมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้คว้าชัยชนะในครั้งนี้นะครับ อ่านะครับใครที่ไม่ได้แข่งนะลูกกองเชียร์ออกมานะลูกอ่าสตาร์ทไปแล้วนะครับ
อาสีปีโป้ยังไงสตาร์ทปีโป้วิ่ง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 
คุณกาฟิลส่งต่อให้กับคุณสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์สมบูรณ์มาแล้วโฟกัสว่ายังไงโฟกัสจะตามทันไหมสมบูรณ์มาแล้วสมบูรณ์สมบูรณ์ส่งต่อให้กับคุณก้องโฟกัสส่งต่อให้กับคุณเซเว่นนะครับคุณก้องมาแล้วคุณก้องนำมาแล้วเซเว่นว่าไงเซเว่นตามไปตามไปลูกตามไปคุณก้องว่าไงคุณก้องส่งต่อให้กับคุณมาร์คคุณมาร์คสับขาแตกสับตีนแตกไปเลยนะครับโอ้โหกอดแน่นระวังแตกนะลูก
ระวังแตก
คุณพัดก็ตามมาติดๆและจบด้วยคุณสิบล้อนะครับคุณสิบล้อออกตัวไปก่อนแล้วนะครับสีแสดว่าไงคุณไตเติ้ลจะตามทันหรือไม่และกลายเป็นว่าสีน้ำเงินเข้าไปก่อนนะครับ
เอ้ สีน้ำเงินอีกแล
สีน้ำเงินได้ไป้หนึ่งคะแนนหนึ่งต่อศูนย์สุดยอดเลยนะครับ
ว สีน้ำเงินอีกแล้วโค้ชดีโค้ชดี
สมฐานะโค้ชสีน้ำเงินโค้ชดีโค้ชเอกโค้ชนุกโค้ชตุกนะคะตอน
โค้ชดี
อ่าสีแสดนะครับสีแสดแก้เกมอย่างไรจะเปลี่ยนตัวนักกีฬาหรือไม่หรือจะแก้เกมยังไงให้โค้ชได้ อ่า วางกลยุทธ์ได้เลยนะครับ ส่วนสีน้ำเงินอาจจะมีการปรับกลยุทธ์หรือปรับแท็กติกเพิ่มเติมหรือไม่เพื่อให้สามารถคว้าชัยในครั้งที่สองได้เลยในเกมที่สองได้เลยนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับ อ้าว ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมตัวนะครับเตรียมความพร้อมนะครับรอฟังสัญญาณจากท่านคณะกรรมการนะครับท่านกรรมการของเรานะครับคุณครูธีเดชสายธนูนะครับ อ่านสัญญาณไปแล้วออกมาแล้วนะครับเปลี่ยน กลยุทธ์จริงๆนะครับเริ่มจากคุณเซเว่นและคุณสมบูรณ์คุณสมบูรณ์นำไปก่อนและส่งต่อให้กับคุณมาร์คคุณเซเว่นส่งต่อให้กับคุณปีโป้คุณมาร์คออกไปแล้วกอดยังกับอุ้มลูกเลยนะครับคุณมา คุณมาร์คสับตีนแตกคุณปีโป้หัวเราะไม่ไหวแล้วรีบส่งต่อให้เพื่อนคุณก้องมาไงคุณก้องอุ้มลูกมาเลยนะครับ คุณโฟกัสคุณโฟกัสตามทันหรือไม่โฟกัสไปแล้วตามไปแล้วกาฟิลมาแล้วนะครับโอ้โหมีการปรับกลยุทธ์ใหม่จริงๆนะครับต่อด้วยคุณ พัดนะครับและคุณกาฟิลก็ส่งต่อให้กับมาสุดท้ายคุณสิบล้อแล้วนะครับและคุณสิบล้อวิ่งแล้วนะครับสีแสดจะทำยังไงไตเติ้ลจะทันหรือไม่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 และสิบล้อเข้าไปก่อนนะครับแต่ว่าสิบล้อได้ รับชัยชนะไปทำให้สีน้ำเงินได้รับชัยชนะไปสองต่อศูนย์ อ่ะขอเสียงหน่อยครับสีน้ำเงิน
อ่ะสีแสดอยู่ไหนคะเสียงสีแสดหน่อยแล้ว โอ้ ต่อไปเป็น กีฬา
อ่ารอบพิเศษ อุ้มสองหน่วย รอบพิเศษ
อ่ะต่อไปเป็นกีฬาพิเศษนะคะอุ้มหนึ่งลูกธรรมดาไปโรงเรียนเราไม่ธรรมดาอยู่แล้วต้องสองลูกนะคะรอบนี้
ตอนเปลี่ยนกันได้จังไหนอ่ะ อ่ะมาดูนะพิเศษนะครับ อุ้มสองลูกนะครับ ไม่รู้จะเปลี่ยนกันยังไงนะครับ <laughs> แข่งแล้ว แข่งแล้ว
อ่าเริ่มแข่งแล้วนะครับเป็นการแข่งขันแบบพิเศษคืออุ้มสองมือนะครับ โอ้โห
คนสุดท้ายแล้ว คนสุดท้ายสิบล้อ
อ่ะสีแสดสีแสดมานำแล้วนะคะตอนนี้สีแสดน่าจะหนักถนัดตามสองลูกนะคะตอนนี้
และสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินคุณสิบล้อโอ้โหอุ้มได้เก่งมากเลยนะครับ
จบแล้ว จบไหมจบไหม
สงสัยจะช่วยเลี้ยงน้องที่บ้านนะครับ และสีน้ำเงินก็ชนะไปอีกแล้วนะครับสุดยอดเลยนะ
ทำอะไรสีน้ำเงินไม่ได้เลยนะคะเกมนี้เพราะว่าเรา
โอ้โห
พลิกแพลงยังไงก็สู้ไม่ได้
ลูกโป่งส่งน้ำเก่งมากนะคะสีน้ำเงิน
โอเคนะครับสำหรับการแข่งขันก็จบลงไปนะครับสีน้ำเงินชนะนะครับ
คุณครูสีแสดบอกว่าขอแก้มือแทนเด็กๆได้ไหมคะ
สวัสดีครับ